สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวเครื่องชงกาแฟนะครับ แต่ว่าจะมาสอนล้างเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้ หรือว่าการล้างตะกรันเครื่องนี้นั่นเองครับ DolceGusto Genio S Touch นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นรุ่นที่เป็นระบบสัมผัส ฉะนั้นการล้างหรือวิธีการกดเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ แต่ว่าล้างไม่ยากครับ ดูผมจบเนี่ยทำตามได้แน่นอนครับทุกคน โอเคครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการล้างเครื่องนะครับ 3 อย่างที่ต้องควรมีก่อน แน่นอนครับ อย่างแรกก็คือน้ำยาล้างตะกรัน ตัวนี้ผมก็ไปซื้อมาจากในห้างนี่แหละ ตรงที่ผมซื้อเครื่องชงกาแฟเลยก็ไปถามว่ามีน้ำยาล้างเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้หรือเปล่าเขาก็แนะนำมาเป็นตัวนี้ หน้าตาประมาณนี้ นะครับ ก็คือน้ำยาล้างเครื่องชงกาแฟทั่วไปนี่แหละครับ ใช้งานได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ข้างขวดแบบนี้อ่ะแล้วมีอะไรอีกครับหนึ่งอย่างที่เราจะได้ใช้กันสักทีนะครับ ตั้งแต่ซื้อเครื่องมาเลยก็คือตัวหัวล้างที่อยู่ในถาดรองแคปซูลแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย บางคนทำหายแล้วแต่จริงๆเนี่ย ถ้าไม่ได้มีเนี่ยมันก็ยังล้างได้อยู่นะครับ แต่ผมแนะนำว่ามีไว้ดีกว่านะ เวลาล้างเนี่ยมันจะง่ายกว่านั่นเองครับ แล้วก็ อย่างสุดท้ายที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมีครับก็คือตัวนี้แก้วน้ำนะครับ เอาไว้รองน้ำเวลาที่เครื่องเราเนี่ยมันทำการล้างอยู่นะครับ แนะนำว่าถ้าไม่ได้มีแก้วใหญ่เนี่ยเตรียมไว้สัก2แก้ว ไว้เวลาสับเปลี่ยนกันเนี่ยก็จะสะดวกกว่า หลักๆ 3 อย่างแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างกันดีกว่าครับ ถ้าในตัวอย่างวิดีโอเนี่ยเขาจะมีแก้วตวงใช่ไหมใส่น้ำ500มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ค่อยมาเทใส่ในนี้ แต่ว่าผมอะ เอาไวครับ เน้นไวก็คือใส่แบบนี้เลย ก็คือตัวนี้มัน 0.8 ลิตร เราก็กะเอาประมาณนี้ครับ เกือบเต็มก็น่าจะได้ประมาณ 500มิลลิลิตร จากนั้นเราก็เอาน้ำยาล้างเครื่องมาใส่ น้ำยาล้างเครื่องอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เขาจะมีขีดบอกอยู่ว่าการล้าง1ครั้งควรจะใช้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใส่เข้าไป ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็ง่ายๆสบายๆครับ เอาตะเกียบมาคนเลยครับ แบบนี้เลย ให้ น้ำยา เข้ากันกับน้ำที่เราจะใช้ล้างครับ แล้วก็เอาหัวล้างนะครับ ใส่ไปในถาดรองแคปซูลแบบนี้ ใส่เข้าไปในเครื่องเลยครับ แบบนี้เลย กดลง ปุ๊บ แทงน้ำใส่ปุ๊บ แนะนำว่าพอถึงตอนนี้ครับ เอาถาดรองแก้วออก เพราะว่าเราต้อง เอาแก้วน้ำมารองนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มล้างเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราเตรียมน้ำแล้ว เตรียมถาดรองแคปซูล แล้วก็เอาแก้วรองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะมีไอคอนตรงนี้ เวลาที่มันต้องถึงเวลาล้างเครื่องแล้วมันจะเป็นขีดส้มๆ3ขีดตรงนี้ครับ ถ้าเราจะเริ่มเนี่ย ก็กดแช่ไว้5วิครับ ในกล้องน่าจะเห็นอยู่นะครับ ว่า ไอคอนขึ้นแล้วว่าเครื่องกำลังจะเข้าสู่โหมด Descaling Mode หรือว่าโหมดล้างตะกรันเครื่องนะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Start เลยครับ เพื่อเริ่มทำการล้างตะกรันครับ เครื่องจะค่อยๆไล่น้ำมาเรื่อยๆนะครับ ดูจากเลเวลที่ลงมาตรงนี้ จะไล่มาจนถึงเลเวลที่4นะครับ เครื่องจะค่อยๆ ไล่ตะกรันทำความสะอาดเครื่องออกมานะครับ จนถึง ขีดที่4ครับ ทีนี้เครื่องก็จะกลับมาที่ขีดที่4นะครับ ถึงเวลาที่เราต้องล้างน้ำเปล่าแล้ว ทีนี้เราใส่น้ำเปล่านะครับ ไม่ต้องใส่น้ำยาแล้ว แล้วเราก็กดเริ่มได้เลยครับแบบนี้ ตอนนี้น้ำใกล้หมดแท้งแล้วนะครับ เหลือขีดสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทีนี้ ตรง จอ LED ตรงนี้ครับ ตรงแถบ Touch Screen ก็จะขึ้นอุณหภูมิน้ำมาแล้ว แล้วก็ตัว Espresso Boost ขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้ว พอถึงตรงนี้นะครับ ก็เอาตัวแท้งน้ำ นะครับ แล้วก็ตัว หัวล้าง นะครับ เอาไปล้างน้ำเปล่า แค่นี้ ก็พร้อมที่จะชงกาแฟแก้วต่อไปได้แล้วครับ เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ การล้างเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้ แรกๆอาจจะงงหน่อย แต่ว่าดูคลิปผมไปเนี่ยน่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นระบบสัมผัสนะครับ ก็เลยมีวิธีการกดไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเท่าไหร่ ส่วนคนที่ใช้เครื่องชงกาแฟ DolceGusto ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ ควรล้างเครื่องชงกาแฟของเราเนี่ยทุกๆ 3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าเราชงเป็นประจำ แล้วก็ใครที่สนใจเป็นรุ่นนี้นะครับ ผมเองก็รีวิวรุ่นนี้ไว้แล้วในช่องนะครับ ตัว Genio S Touch ตัวนี้นะครับ ก็แวะเข้าไปดูที่ช่องผมได้ ผม PK ELEVEN ครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูช่องผมมากๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ